ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ที่ยัง ติดตามจับกุมตัว คนร้ายไอ้บุญเกิด ที่จังหวัดเลยอยู่นะครับ อย่าไปท้อนะ น้องๆที่ติดตามเนี่ย เอารถมอเตอร์ไซค์ออกไป ชุดหนึ่งสองคนก็ได้ไปผูกเปนอน อาศัยพักกระท่อมชาวบ้านบ้างบอกกับเขาว่าเป็นตำรวจมาดักคนร้าย นะครับไอ้ฝ่ายเทคนิคก็ติดตามไปอะไรไปนะครับ ต้องตามจัดการให้ได้นะครับ ต้องตามจัดการให้ได้ ไอช่องทางที่จะเปิดช่องทางสำรองผมยังไม่ได้ทำเลยครับ ยังไม่ได้ทำเลยอันนี้มันยังพอได้ไง ครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีเขาจะเล่นกัน วันที่17นะ จะเล่นกันวันที่17นะ วันที่17ท่านที่บอกผมทำไมปากแดงใช่ไหม <laughs> มันไม่ได้ทาลิปทาอะไรแล้วครับชีวิตผมนี่แป้งยังไม่เคยลงหน้าเลย นะครับ <laughs> ยังไม่เคยลงหน้าเลยนะครับ ไอ้ครีมทาผิวที่มีนี่ก็เอาไปทาซองปืน ฟื้นฟูหนังแต่ตัวเองไม่เคยทาเลยนะครับ แต่ถ้าไปต่างประเทศนี่ทาหน่อยนะเพราะว่ามันหนาวจนแตกอะนะ ที่กาญบุรีเขาจะเล่นกันในตลาดนี่รู้สึกจะวันที่17ฮะ17 เมษายนนะครับ ไม่ได้กินน้ำดงน้ำแดงอะไรเลยกินน้ำเปล่าเนี่ยฮะมา มันน่าจะเป็นเพราะกล้องมากหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่ชนแดนมอบตัวตั้งแต่วันรุ่งขึ้นแล้วนะครับ ชนแดนมอบตัวตั้งแต่วันรุ่งขึ้นแล้วน่าจะโดนแก๊สน้ำตาไปทนไม่ไหว หรือว่า ลูกข้าวหลามมันหมดก็ไม่รู้นะครับแต่ที่ผมพูดถึงนี่คือที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย นะครับที่ใช้ข้าวหลาม ยิงตำรวจตุยไปนะครับ กำลังตามล่ากันเขาตั้งเงินรางวัลให้100,000 บาทนะครับ คุณนาวินบอกมีข้อมูลคดีข่มขืนคนแก่ปี5358ใช่ไหม โอ้โหนาวิน ถ้าหนูมีข้อมูลนะ จะเป็นบุญมากเลยไอ้นี่เหี้ยจริงๆเลยมันข่มขืนแล้วก็ฆาตกรรมคนแก่เนี่ย คนแก่อายุ80 90เนี่ยนะ ดีมากเลย นะครับ ผมพยายามตามคดีนี้ตลอดนะ แต่ถ้านาวินมาบอกผมนะถ้าใช่มันชัวร์ๆก็ มาบอกผมก็ได้นะครับ คนอย่างนี้ไม่ควรอยู่โลกหรอกเดี๋ยวมันก็ไปก่อเหตุอีกนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตำรวจจับก็ ติดคุกเดี๋ยวแม่งก็ออกมา มันคนเฒ่าคนแก่เหตุเกิดครั้งแรกที่สมุทรสงคราม นะครับที่แม่กองบางคนทีนะครับ ก่อเหตุฆาตกรรม คนแก่ข่มขืนและฆาตกรรมคนแก่ 5-6 คดี นะครับ แล้วก็มาก่อเหตุที่ นครปฐม ที่อำเภอเมืองนครชัยศรี มันเล่นงานเฉพาะคนแก่คนเฒ่าฮะ อายุ80กว่า70กว่า80กว่าอยู่บ้านคนเดียวลูกหลานให้เข้าเฝ้าสวดไม่ควรประหารแล้วครับ ถ้าตรวจ DNA แล้วใช่เนี่ยนะครับ ต้องสะเดาะเคราะห์ไปเลย กฎหมายจัดการคนเหี้ยๆอย่างนี้ไม่ได้หรอก รับสารภาพ ศาลประหารชีวิตติดไม่กี่ปีก็ออกมาใหม่อีก นะครับ ตำรวจก็ต้องหามาตรการที่จะดำเนินการให้เกิดความสงบสุขกับชาวบ้าน นะฮะ ไม่รู้ว่าน้องเขามีข้อมูลจริงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลจริงเนี่ย มันจะเป็นบุญ ของชาวบ้าน นะครับก็แกล้งไปตรวจสอบตรวจ DNA ก่อนอะไรก่อน โอ้ยตำรวจไม่ใช่ไม่จับครับตำรวจพยายามที่จะจับเอาคนต้องสงสัยมาตรวจ DNA เนี่ยหมดเงินไปหลายแสนแล้ว หมดเงินไปหลายแสนแล้วครับ ผมถึงสักครู่แล้วฮะยังไม่ได้ เข้าบ้านเลยเนี่ยรีบมาที่ร้านก่อน <laughs> เนี่ย ถ้าคนเยอะก็สะพายกระเป๋าครับมาเนี่ยนะครับ คนเยอะสะพายกระเป๋าฮะ เด็กมันต้องเสิร์ฟของเสิร์ฟอะไรกันวุ่นวายไปหมด นะครับ ถ้าไม่สะพายกระเป๋านี่คือเอาข้าวหลามออกมาอยู่ที่เอวหมดแล้วครับ อยู่ที่เอวอยู่ที่กระเป๋าหมดแล้วเหลือแต่กระเป๋าเปล่าๆนะครับเหลือแต่กระเป๋าเปล่าๆ นาวินติดต่อมาที่คือผมไม่รู้ว่านาวินเป็นตัวจริงตัวปลอมหรือว่าเป็น นั่นหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ นาวินโทรมาที่เพจไร่องุ่นนการดาก่อนก็ได้นะครับจะมี เด็กรับสายอยู่ นะลูกนะ และเราถือว่าคดีนี้ คาใจผมอยู่ตลอดเวลานะ กับท่านหาญพลเนี่ยนะครับ แต่ละคนไปจับนะครับธนายุทธพลเอกธนายุทธนี่พยายามจะตามจับนะครับ ตามจับยังไม่ได้ครับ มันไม่รู้ว่า เป็นใครแน่ตรวจ DNA แล้วมันก็ไม่ตรง มีอยู่ลายตรงที่กำแพงแสนนะครับ ไอ้นั้นเขาก็ไม่ได้จับครับเขาสะเดาะเคราะห์ไปแล้ว นะครับ เขาสะเดาะเคราะห์ไปแล้ว แต่ไอ้ที่สมุทรสงครามเนี่ย 4-5 คดีที่มันข่มขืนเขาจนกระทั่งฆ่าเขาตุยไปเนี่ยนะครับ ผมว่าไม่ควรเอาไว้นะความเห็นผมว่าไม่ควรเอาไว้ครับนะฮะ มันต้องไปบอกตำรวจสาย ไปบอกน้องๆเดี๋ยวนี้ ก็ เขาก็ไปจับครับ เขาก็ไปจับครับเดี๋ยวนี้นะจับแถลงข่าวจับคนร้ายได้ไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่ควรได้กินข้าวในคุก นะครับ
กำลังพอดีเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะครับ ผมอ่านไม่ค่อยทัน <laughs> คำถามอ่านไม่ค่อยทัน นะครับ ครับขอบคุณ FC จากเดนมาร์ก <laughs> จากเดนมาร์กจากอเมริกา นะครับ ครับ ไอ้เวลาจะไป ดำเนินการจัดการนี่มันไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนครับ มันกล้องวงจรปิดเยอะและกล้องหน้ารถอะไรก็เยอะโอ้ยมันลำบากเหมือนกันนะต้องเฝ้ารอเวลาและโอกาส ต้องเฝ้ารอเวลาและโอกาส นะครับ เฝ้ารอเวลาและโอกาสต้องใจเย็นครับ คุกไม่ได้มีไว้ขังหมานะฮะมาเนี่ย ต้องใจเย็นฮะ ผมขับรถมายังไม่มีใครเล่นน้ำเลยนะยังไม่มีใครเล่นน้ำเลยครับ ยังไม่มีใครเล่นน้ำครับ เขาจะเริ่มเล่นกันวันพรุ่งนี้มั้งครับน่าจะเริ่มเล่นวันพรุ่งนี้ ก๊อก21กับ1911ใช่ไหม <laughs> ก๊อก21สิลูก1911มันโบราณแล้ว นะครับมันโบราณแล้วนะครับไอ้1911เนี่ยไว้แข่งขันในสนามยิงเป้าในสนามนะครับแข่งขันยิงเป้าในสนามนะครับแต่ถ้าป้องกันตัวต้องก๊อก21ลูกนะ ขอบคุณครับ คุณฟีโน่รับเบอร์นะครับให้ของขวัญมาครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวให้พรตอนไลฟ์จบนะครับ ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยครับเพราะว่าแขกในร้านเต็มไปหมดเลยเราต้องรอ ของแขกได้ครบก่อนนะ <laughs> ถึงจะได้กินนะครับ <laughs> หิวมากๆก็มีเครื่องต้มไข่อัตโนมัติอยู่ที่บ้านนะ เปิดเดี๋ยวเดียวมันก็สุกแล้ว นะครับเหยาะซอสหน่อย
ช่วงเวลานี้ มันจะเป็นสาบประเทศสว่างหมดเลย ทั้งบริสเบนกรุงเทพแล้วก็ซูริก ช่วงนี้4 โมงเย็นไม่ใช่ บ่าย
มันยังมีฝนตกนะที่มันไม่ร้อนมากเนี่ยเพราะว่า เมื่อวานนี้ฝนยังตกหนักอยู่เลย นะครับ นี่ดินยังชุ่มฉ่ำอยู่เลยเนี่ยพื้นดินยังชุ่มฉ่ำอยู่เลยเมื่อวานฝนตกหนักมากครับ ยิง ผมประวิตรบอกยิงลูกซองแบบตาบุญคำในเพชรพระอุมาผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดว่าบุญคำยิงยังไงนะครับถ้าเป็นลูกซองเดี่ยวนะ ถ้าเป็นแบบหักลำนะครับ ผมก็จะ เอาลูกคีบเข้าไว้อย่างเงี้ยครับ ลูกคีบเข้าไว้อย่างเงี้ย นะครับ พอปุ้งก็หักก็ยัดกลวบปุ้งปุ้ง ก็เร็วฮะเร็วครับ นะครับ เร็ว ในกระเป๋ามีไหลก็มีการและการโลก <laughs> ในกระเป๋ามีไหลนะ กระเป๋า ว่าดีแล้วนะ ได้ แล้วเอากาแฟมากินแก้วไป โอ้ยต้องพร้อมโป้งเลย ไอ้นม ถ้าเอามาต้องสไลด์ก่อนนี่ไม่ได้แดกหรอกลูก ไม่ได้แดก
ดูว่าเขาพูดเรื่องอะไรกัน
ผมเนี่ยนะ ขนาดมี save ผมยังไม่ save เลยอ่ะผมกลัวมันช้าน่ะ เนี่ยมี save เนี่ยพี่ มันต้องมี save ขึ้นงี้ไหมผมยังไม่ save เลย ผมกลัวมันช้า เพราะนั้นเนี่ยถ้าต่อยผมแปะหรือตบผมแปะนี่ก็ปุ๊บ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 ไปเลย แล้วก็ยิงไม่คิดด้วย นะครับติดคุกดีกว่าตายเสียเงินดีกว่าติดคุกนะครับ
อันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
ก็ไหนฮะอันเนี้ย
9 มิล
357
357เลยเหรอ
ครับ357กับ9 มมฮะ
สองก็บอกเลยฮะ
ส่องก็บอกกันในกระเป๋าอีกข้างหลังอีกมาเนี่ย
หยิบไม่ถูกเลย
ข้างหลังเนี่ย
357เลย
ข้างหลังเนี่ย
โอ้โห สวยนะ
มันน่ารักน่ารัก
ครับ
สวยๆนะ
อันนี้ของเบาๆ ของเบาๆของหนักเอาไว้อีกชุดหนึ่ง คือถ้ามีอะไรเราก็สู้ให้เต็มที่ ถึงเราจะตุยไป หรือเราจะแพ้ หนังสือพิมพ์ลงข่าวก็ สู้ยิบตาบ่อยถึงจะตายก็ไม่เป็นไร คนเรามันอยู่ที่ศักดิ์ศรีอะนะครับมา ผมอย่างเงี้ย ใครมา รังแกไม่ได้
ใครจะกล้า
ไม่ฮะเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ครับเราแก่ๆเนี่ย ใครอาจจะเดินมาตบหน้าเลยไอ้แกอย่างเงี้ยผมทิ่มหงายท้องเละตรงนั้นแหละมาเนี่ย เดี๋ยวนั้น อ้าวจริงไหมเขาก็เรียกร้ายแก่แล้ว อายุ70จะ80แล้ว นะครับแต่ถ้าเรียกเฉยๆไม่เป็นไร แต่ถ้ามาถึงก็มาตบหน้า เนี่ยนะไอ้แกตบอย่างเงี้ยนะฮะกูก็ไม่เอาไว้อะ ไม่เอาไว้อะ มันหยามกัน
แล้วท่านมีพระ
ฮะ พระมีองค์เดียว25พุทธศตวรรษใช้มา42ปี เนี่ย25พุทธศตวรรษ
อ้าวแล้ว
ติดมีดไปเลยเนี่ยมาก็จะได้ จับเขาไว้จับอย่างเงี้ย ถือเขาไว้ องค์เดียวฮะแล้วก็เหน็บกระเป๋าเนี่ย ปากกานี่ก็ต้องเหน็บไว้ตลอดไม่ได้เขียนอะไรเขาบอกวันหยุดไปเหน็บปากกามาเอาไว้แทงมึงอ่ะ <laughs> เวลาต่อยสู้เขาไม่ได้เราแก่แล้วอ่ะ ก็กด ปากกาลูกลื่นเงี้ยกระแทกเผื่อเข้าเบ้าตามันบ้าง เข้าขมับบ้าง คออย่างนี้แขนอย่างนี้มา ไม่ผิดกฎหมายไม่ต้องมีใบญาต
ป้องกันตัว
ครับ
รู้สึกได้วิชาป้องกันตัวไปหลายอย่าง
ไม่เด็กๆเนี้ยเดินไปเนี่ยเขามาขอโทรศัพท์แล้ว ขอโทรศัพท์มีดนี่ต้องมีฮะ ต้องมีเขาไว้ เผื่อมันมาตบเราแล้วเราล่อมันหงายท้องตุยไปเนี่ยมันไม่มีอะไรก็จะได้เอามีดยัดให้มันบอกมันจะมาแทงผม สู้คดีกันในศาล อีกที เตรียมไว้ เนี่ยเดี๋ยวพักก็ไปยิงข้าวหลามอีกแล้วครับมีคิวที่จะต้องยิงอีก5-6 กระบอก
เป็นยังไงนะยิงข้าวหลาม
<laughs> ยิงปืนนะสิ
กลัวกลัวกระสุนมันหมดอายุ
ไม่ใช่ฮะ มันต้องซ้อมอยู่ตลอดเวลา ซ้อมชักให้เร็วอย่างเงี้ยชักให้เร็วยิงให้แม่นอย่างเงี้ย ซ้อมชักให้เร็วยิงให้แม่นแล้วมันจะขัดข้องหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ เหมือนพวกขี่ chopper มันก็ออกมาขี่เลย ใจมันก็ไปอยู่ที่โน่นแล้วเนี่ยมา
ดูน่าสนุกนะกิจวัตร
ไอเนี่ยมันไปดูผมยิงจนมันยิงเก่งแล้วไอ้เล็กเนี่ย ยิงทุกชนิดแล้ว
ยิงที่สนามยิงปืน
ไม่ต้องฮะที่นี่แหละ เดี๋ยวเขาก็จุดประทัด คือประทัดไล่นกอ่ะปุ้งปุ้งปุ้งอ่ะ จุดจนชินไปหมดแล้วผมเนี่ยหู บอดไปหมดแล้ว แต่ว่าอันนี้เราเล็กๆไม่ใช่เสียงดังมาก ถ้า ยิงหลังบ้านเนี่ยมันพี่นั่งตรงนี้พี่ยังไม่ได้ยินเลย ตรงนี้มันพื้นที่18 ไร่ตรงของผมเนี่ย18 ไร่และตรงโน้น12 ไร่ของคนอื่นนะก็รวม30 ไร่มันไม่มีบ้านคนเลย <laughs> มันไม่มีบ้านคนเลย
จะไปจุดไหน สะพานแม่น้ำแคว
ไปวนๆในเมือง
ไปเที่ยวนะคนแก่เนี่ย เด็กไม่อยากไปละคนเราเนี่ยได้ไปพิพิธภัณฑ์สงคราม
อ๋อ
ไปมาแล้ว
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ได้สะพานข้ามแม่น้ำแคว ไปสะพานข้ามแม่น้ำแควถ้าวนไปฝั่งโน้นก็ไหว้เจ้าแม่กวนอิม ไม่นั้นก็ข้ามหน้าศาลากลางข้ามไปดูต้นก้ามปูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะมา หนูเก็บตังค์ลูก
ระวังหน่อยนะไฟจะตกนะ
เที่ยวไปเรื่อยๆนะและใครจะมาทำอะไรเรายกมือไหว้ก่อน
ครับ
<laughs> สวัสดีครับ <laughs> ไม่ ยกมือไหว้เนี่ยสวัสดีครับมันจะต่อยจะตบมันหลบได้เร็วไง มันขึ้นมาเงี้ยไม่ได้หวัดดีมันหรอก ขึ้นมา
กาดไว้ก่อน
กะถูกต้องครับกาดไว้ก่อนกาดไว้ก่อน ครับสวัสดีครับ <coughs> เดี๋ยวจะพักก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอีกทีนึงก็สักตอนเย็นๆหน่อย ตอนเย็นๆหน่อยนะ ตอนสักบ่าย เย็นๆก่อน เดี๋ยวไปทำข้าวหลามหน่อยก็ <laughs> ใจมันอยู่ใจมันเดี๋ยวไปทำตรงโน้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ภาวนาร้าน
ฮะ
ร้านอยู่ที่ไหนคะ
ร้านอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย หลังไทยวัสดุเนี่ยใกล้ๆกับโรบินสันนะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมไปนั่นก่อนครับมันต้องไปทดสอบหลายกระบอกเลยนะฮะไปทดสอบเรียบร้อยให้อดล้างผมก็อารมณ์ดีแล้ว ก็มานั่งไลฟ์ นะครับนั่งไลฟ์
เอาข้าวต้มมัดก่อนไหม ข้าวต้มมัดไหม
บล็อกใครก็ไม่รู้เดี๋ยวนะผมก็บล็อกไม่ค่อยเป็นหรอก กิจให้บล็อกใครนะ เดี๋ยวลูก ไม่ฮะมันหา ไอ้ ผม ไม่นั่นฮะมันมีคนที่เพ้อเจ้อเลยพิมพ์แกวะพิมพ์ว่าอยู่เรื่อยนะครับ พิมพ์อยู่เรื่อยเลย ผมให้ลูกน้องเช็คแล้วครับให้ลูกน้องเช็คว่าเป็นใครแล้วนะครับ นะฮะให้ลูกน้องเช็คแล้วผมไม่ไปเองครับเสียเวลาฮะ ปล่อยถ้าไปบล็อกเดี๋ยวมันไม่เห็นมันเนี่ย นะครับไอ้พวกมาแกวะมาแซวมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้ทำให้อารมณ์ผมเสียครับผมก็ยั่วมันไปอย่างนั้นแหละเพื่อให้มันด่า นะครับเพื่อให้มันด่าพอมันด่าปุ๊บเนี่ยจะได้รู้ว่าเป็นใครนะ มึงไม่มีสิทธิ์กราบตีนก็แล้วกันลูกนะมาเนี่ยไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่อะไรก็ ในฐานะทำให้หงุดหงิดหัวใจนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้นะครับเพราะเขาเพิ่งปล่อยนักโทษมา ตั้ง 30,000 กว่าคน กรมราชทัณฑ์เขานักโทษได้ ปล่อยโทษพ้นโทษมาเนี่ย 30,000 กว่าคนไอ้ 30,000 กว่าคนเนี่ยผมว่า มันน่าจะเป็นคนที่ผมจับเข้าไปก็น่าจะเป็น หลายคนนะ
พวกนี้ส่วนใหญ่กลับมาก็ทำเดี่ยว
ไอ้พวกขี้กลากนะฮะขี้กลากโอ้ยมานะครับ
ท้องอ่ะใหญ่